อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ แม่กระแสแรงจริงๆนะครับกับเจ้า Penn สคอรอน แบล็คโกนะครับอย่างโหดอ๋อถามกันเข้ามาเยอะครับพี่ผมจะลุยงานปลาบึกนะครับกับลงทะเลเนี่ยเบอร์ ห้าพัน กับเบอร์ หกพัน เนี่ยผมเลือกตัวไหนดีนะครับ อ่าเอางี้ก่อนนะครับเจ้ารอก Penn สคอรอนตัวนี้นะครับหนึ่งเลยเขาเป็นรอก salt water นะครับนี่เห็นไหมครับ Penn สคอรอน ห้าพัน SW นะครับก็คือเขาเป็นงานทะเลโดยตรงอยู่แล้วเนาะอ่าส่วนเบอร์เนี่ยที่มันมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อ่าผมจะอธิบายยังไงดี คือ body สองตัวนี้ครับมันเท่ากันเลยนะครับแทบจะไม่ต่างนะครับแต่ความต่างอยู่ที่ spool นี่ครับ spool นะเบอร์ หกพัน spool จะใหญ่ขึ้นนะครับจุสายจะได้มากขึ้นนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำผมจะแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าเออถ้าเกิดว่าเราเป็นสายทะเลนะครับตกปลาบึกบ้าง ชอบใส่สาย พี อี เป็นหลักนะครับ แล้วก็เน้น cast เน้นป๊อปนะครับ ลอยสายนะครับหรือว่าเป็นพวกงานปลาบึกนี่ก็เป็นพวกตีโบ๊ะตีอะไรอย่างนี้นะครับ เน้นจุสาย พี อี นะครับก็ซื้อเบอร์ ห้าพัน นะครับผมว่าจะตอบโจทย์งานเรามากกว่านะครับ ส่วนเบอร์ หกพัน ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยผมลุยบึกอย่างเดียวครับชอบใส่สาย เอ็น ไม่ค่อยชอบสาย พี อี เท่าไหร่นะครับ แนะนำให้ซื้อเบอร์ หกพัน นะครับนะหรือว่าพวกงานหน้าดินนะครับน้ำสัก หกสิบเมตรร้อยเมตรนะครับบางคนไปชายล่องหรือว่าออกทางฝั่งพม่านะครับน้ำสักร้อยเมตรอ่ะแนะนำให้ซื้อเบอร์ หกพัน ไปจะดีกว่านะครับก็เป็นว่ามันต้องเข้ากับการใช้งานนะครับไอ้ ห้าพัน หกพัน เนี่ย มันต่างกันนิดหน่อย นะครับก็อยู่ที่ความชอบแล้วกันแต่ผมก็จะจำแนกหลักๆให้อย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบใส่สาย พี อี ไม่ชอบรอกตัวใหญ่ เน้นใช้งานแบบทะมัดทะแมงนะครับก็เบอร์ ห้าพัน ไปตอบโจทย์เลยครับ ส่วนชอบสาย เอ็น นะครับเน้นลุยๆถึกๆนะครับก็จัด หกพัน ไปครับราคาตอนนี้มันโปรโมชั่นอยู่นะครับ มันลดเยอะอยู่นะครับไอตัวเบอร์ ห้าพัน เหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับรอก Penn หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แขนทองใส่ knob jig ให้อย่างโหดนะครับสวยๆ นะ เบอร์ หกพัน นี่แค่ สองพันเก้าสิบ บาทเองครับ อย่างถูกนะครับโหรอกตกปลาบึกเดี๋ยวนี้ทำไมมันถูกจังครับ สองพันเก้าสิบ บาท ราคาบริษัทรู้สึกจะอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย นะครับแต่ว่าช่วงนี้ทางร้านหทัยทำโปรโมชั่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปิดฤดูทะเลแล้วนะครับ และช่วงนี้ก็น้ำมานะครับน้ำเริ่มมาแล้วนะครับ ก็บางคนก็เอาชุดนี้ครับไปลงเฝ้ายี่สกตามเขื่อนนะครับจัดได้เลยครับ สบายๆนะครับ ครั้งที่แล้วนี่ขายไปคนนึงนี่เอาห้าหกตัวเลยนะครับ คือบางบางคนที่เขาเป็นสายเขื่อนนะครับจะไปซื้อพวกไดว่าบีจีบางคนน่าจะไปหาไดว่าบีจี แต่ตอนเนี้ยคือ บี จี มันดีมันดีเมื่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้มันมีตัวที่ดีกว่านะครับสวยกว่าเบากว่า หมุนแล้วลื่นนะครับนะ หมุนแล้วลื่นเนียนมือนะครับ ก็ก็เล่นรุ่นใหม่ดีกว่านะครับได้ดำทอง black gold ด้วยสวยๆหล่อๆไปเลยนะครับ นะถ้าสายเขื่อนผมแนะนำว่าเบอร์ ห้าพัน ก็พอครับ แต่ถ้าจะเอาแบบใส่สิบฟุตชุดเดียวจบก็ หกพัน ไปเลย ไอ้เรื่องเบอร์นี่อย่าไปซีเรียสนะครับเอาเอาตามที่เราชอบแล้วกันนะครับตามที่เราชอบตามที่เราเห็นสมควร นะผมก็อธิบายได้หลักๆประมาณนี้นะครับนี่แต่ให้ดูความสวยสีเด้งมากจริงๆครับ knob อี วี เอ จับถนัดมือนะครับเหงื่อออกก็ไม่ลื่นนะครับลูกค้าผมเอาเบอร์ ห้าพัน นะครับ ไป cast นะครับที่ระนองนะครับไป cast กระมงนะครับไซส์ยี่สิบก็เล่นกันมาแล้วนะครับสบายๆนะครับ บางคนก็เอาไปลอยสายอินทรีนะครับโอ้สบายครับตกได้ ตัวนี้คลิป test เยอะนะครับเห็นฮุกอิดก็เอาไป test นะครับได้อะไรอะแชร์กรรมหรือสละ นะผมจำไม่ได้แล้วนะครับยังไงก็ไปลองหาดูนะครับ นะ สวยครับตัวจริงสวยมากราคาไม่แพงนะครับฟังเสียงนิดนึงแล้วกัน แต่พวกเนี้ยคือรอกสไตล์เมืองนอกอะครับเสียงเขาก็จะประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกก่อน แต่ยังไงไม่เกินมือคนไทยครับแต่งได้นะไม่เกินมือคนไทยครับเป็นเรื่องปกติของรอก spin นะครับ นะแต่งเสียงกันเองอยู่แล้วนะครับคนไทย สาย modify นะครับ อ่า โอเค นี่ครับตรงนี้ใหญ่นะครับรองรับทั้งสาย N แล้วก็สาย พี อี นะครับ เดี๋ยวผมอ่านสเปคให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ อ่า Full Metal Body นะครับตัวนี้นะครับ Carbon Drag System นะครับเบรกเป็นคาร์บอนนะครับ ได้ knob แต่งนะครับลูกปืนหกลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับมาพร้อมลูกปืนกันตีกลับแล้วก็ได้แขน robot แต่งสีดำทองนะครับเท่ๆไปเลย นะก็ใครมองหารอกนะครับ ตกปลาทะเลตกปลาบึกนะครับหรือว่างานรวมๆสักตัวหนึ่งก็ลองดูเจ้า Penn สคอรอน Black Gold ตัวนี้นะครับ นะตอนนี้กระแสแรงมากนะครับ โอ้โหแป๊บเดียวนี่ผมเหลือเหลืออยู่ลังหน่อยๆเองนะครับเหลืออยู่ลังหน่อยๆเองนะครับ แต่ว่าถามกันมาเยอะก็บางทีมาไล่ตอบทีละคนมันเหนื่อยครับทำคลิปเลยแล้วกันนะครับก็ลองฟังกันดูตัดสินใจมาเลยนะครับด่วนนะครับมันใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นมันลดเยอะจริงๆนะครับลดทีนึงแปดเก้าร้อยบาทอย่างเงี้ยมันคุ้ม นะ บอกได้เลยว่าผมได้ตัวหนึ่งประมาณเก้าสิบบาทแค่นั้นเองนะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรครับจัดให้นะครับตามสไตล์ร้านหทัยนะครับ อ้าว นี่ครับ กับเจ้า Penn สคอรอน นะครับ เอส ดับเบิลยู Saltwater แน่นอนนะครับนะ Black Gold หล่อๆนะครับ เบอร์ ห้าพัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเบอร์ หกพัน สองพันเก้าร้อย เอ้ย สองพัน กับเก้าสิบ บาทครับแม่จะพูดราคาบริษัทอีกแล้ว สองพันเก้าร้อย นะครับ สองพัน กับเก้าสิบ บาทประหยัดไปแปดร้อยนะครับก็ใครมองหาอยู่ก็รีบเลยนะครับช้าหมดอดแน่นอนนะตัวนี้ครับเหลืออีกลังหน่อยๆเองครับ นะครับเหลือแค่ลังกว่าๆนะครับลังนึงก็ยี่สิบกว่าตัวนะครับ รีบเลยนะครับ โอเค วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้าแล้วทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องแอดมินก็จะคอยตอบให้ ตัวนี้น้ำหนักเบาครับ ถือว่าเบาที่สุดในตระกูลรอก penn แล้วนะครับ ตั้งแต่ผมจับมา Battle Fierce อะไรอย่างเงี้ย ไอตัวนี้เบากว่าเยอะครับ นะครับ Pursuit นะ เบากว่า Pursuit นะครับ คือตัวเนี้ยเขาเน้นความลื่นความนิ่มนะครับ เบรกอ่ะ เบรกอ่ะน้อยกว่าครับอ่ะยอมรับว่าเบรกจะน้อยกว่า Pursuit นิดหน่อย แต่ว่าแลกกับความลื่นความนิ่มนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เบาลงนะครับ ผมว่ามันก็แลกกันนะครับ บางคนก็ไม่ได้เป็นพวกสายโหดต้องการเบรกตึบๆ เบรกแบบเบรกทีเดียวโหดๆนะครับ เล่นหวานๆตกสนุกสนุกนะครับ น่าก็จัดตัวนี้ได้นะครับ เบอร์ห้าพันเนี่ยผมขายสายเขื่อนเนี่ยชอบมากเลยนะครับ ใส่คันละเก้าฟุตสิบฟุตเนี่ย โอ้โห ขายกระจุยเลยครับ นะ โอเคก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ตอบคำถามกันประมาณนี้นะ อัดเป็นคลิปดีกว่าง่ายหน่อยนะครับ ครับ ขอบคุณมาก ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ